แฟนๆ Coreball Cafe ครับ คืนนี้สองทุ่มครับ ไลฟ์ที่เพจของเราและที่ YouTube นะฮะ ก็จะเป็นน้ำแมวกับเจมส์ลาลีกานะฮะ ขอเป็นน้ำแมวกับเจมส์สัปดาห์หนึ่ง เพราะว่าตอนนี้พี่จอมเดินทางไปอังกฤษนะฮะ ไปดูคอนเสิร์ต <laughs> คอนเสิร์ตของลูกแพรไหมไทย ไม่ใช่ฮะ คอนเสิร์ตชาวร็อกของเขานะฮะ เป็นความฝันของเขา เดินทางกลับมาวันพรุ่งนี้นะ วันนี้ไม่ทันก็เลยเป็น น้าแมวแล้วก็เจมส์พบกันนะฮะสองทุ่ม พูดถึงมาร์ตินซูบิเมนดี้หน่อยฮะ เดี๋ยวนี้น้าแมวจะถามเจมส์ลาลิกาเกี่ยวกับมาร์ตินซูบิเมนดี้ด้วยนะฮะ กอนซาโลกาเซียพวกเนี้ยฮะ เมื่อวานนี้ซูบิเมนดี้ฮะกองกลางตัวรับทีมชาติสเปนนะเดินทางเปิดตัวกับไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ห้าสิบเอ็ด ล้านปอนด์จากเลอัลโซเซียดาดนะครับ ติดทีมชาติชุดใหญ่ไปแล้ว สิบเก้า ครั้งทำได้ สอง ประตู ก่อนหน้านี้ ยู สิบเจ็ด ยู สิบเก้า นะฮะ ยู ยี่สิบเอ็ด ยู ยี่สิบสาม ติดมาหมดเลยฮะ ก็เป็นเด็กปั้นของโซเซียดาดฮะ ขึ้นทีมชุดใหญ่ในปี สองพันสิบเก้า ฮะ เล่นมา ห้าหก ฤดูกาลนี่ หนึ่งร้อยแปดสิบ นัดในลาลิกาสเปนทำได้ เก้า ประตู สไตล์การเล่นก็สารพัดประโยชน์นะฮะ มีความคล้ายกับเซโกบุสเกต บางจังหวะก็คล้ายกับชาบีอลอนโซ ดาบิดซิลบานะฮะ อ่า control บอล control เกมได้ดีนะฮะ รู้จังหวะเกม มีความเข้าใจเกมสูงนะเก็บบอลไปกับตัวก็ได้ การทะลุทะลวงเชิงลึกนี่ ก็ถือว่าน่ากลัวนะครับ แต่สิ่งที่น้าแมวติดใจนิดนึงก็คือเรื่องของ สมัยเด็กๆนี่เขาเคยเป็นนักหมากรุก อายุน้อยที่สามารถล้มมือใหญ่ๆได้นะฮะเล่นหมากรุกสากลนะฮะที่ที่เขาเรียกว่าเชสเนี่ยนะ ซูบิเมนดี้เนี่ยก็เลยเอาเรื่องนี้ฮะมาปรับใช้กับการเล่นกีฬาได้นะถือว่าไม่ธรรมดา ตอนอายุ สิบเอ็ด ปีฮะเล่น ยู สิบสอง ที่จังหวัดคิปุสโคอานะฮะในประเทศสเปนก็เป็นแชมป์เลยครับ คนที่เป็นแชมป์รุ่นเด็กๆได้นี้ถือว่าไม่ธรรมดานะฮะเนี่ยฮะเขาเอามาปรับใช้กับการเล่นฟุตบอลนะฮะคนที่เล่นเชสนะครับหรือหมากรุกสากลเนี่ยสามารถที่จะควบคุมจัดการบริหารจัดการทุกสิ่งทุกอย่างให้อยู่ใน control ได้นะฮะมีความแข็งแกร่งของจิตใจนะครับ ทุกๆอย่าง มีเหตุมีผลนะฮะการควบคุมอารมณ์การตัดสินใจการเอาชนะแรงกดดันการเอาตัวรอดในทุกๆสถานการณ์นะความคิดสร้างสรรค์คิดเร็วทำเร็ว อยู่ในตัวของ ซูบิเมนดี้นะฮะ และที่สำคัญฤดูกาลที่แล้วไงเกือบจะย้ายมาลิเวอร์พูลฮะปรากฏว่าดีลล่ม <laughs> ปีนี้ย้ายมาอยู่อาร์เซนอลเพราะฉะนั้นเวลาที่อาร์เซนอลเจอกับลิเวอร์พูลเดี๋ยวเราต้องดูนะว่าซูบิเมนดี้จะรับแรงกระแทกจากพวกพี่ๆได้ดีขนาดไหนเล่นหมากรุกมา เดี๋ยวเจอพลังแฟนๆของแชมเปี้ยนนะฮะแชมเปี้ยนลีกก็ถือว่ามาเสียบแทนโทมัสปาเต้ได้พอดีเลย ที่เพจของน้องแมวแฟนอาร์เซนอลบางท่านนะฮะบอกว่าจริงๆอยากจะได้ทิยานี่ไลเดอร์มากกว่าตัวทีมชาติฮอลแลนด์บอก มีความ คล้ายๆแฟรงค์ไลกาดมากกว่าตัวนี้แฟนบางท่านยังมองว่าธรรมดาเกินไปก็ต้องดูฮะก็ต้องพิสูจน์ตัวเองก่อนในเวทีพรีเมียร์ลีกฮะมาเสียบแทนโทมัสปาเตนะมิดฟิลด์ตัวรับเดี๋ยวเราจะรอดูว่าเขาทำได้ดีแค่ไหนนะฮะส่วนฟุตบอลในวันนี้ฮะสวีเดนออสเวนคานนะแมวมองว่าบอมมาปอชคาน่าไปเยือนนอร์โคปิ้งบอมมาปอชคาน่าจะมีแต้มฮะลุ้นนะฮะว่าจะเป็นหนึ่งหรือสามแต้ม และ กานิสตันนะฮะในบอลฟินแลนด์คาวซีก้าครับดูดีกว่า เค ที พี ทีมบวยเจ้าบ้านนะนั่นหมายเชื่อว่ากานิสตันจะบุกเข้าวินนะ ในฟินแลนด์ไปคาวซีก้านี่คือสวีเดนและฟินแลนด์แล้วคืนนี้สองทุ่มพบกันนะฮะไลฟ์เจมส์ไลลิก้ากับน้าแมวครับผม